สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า MaOov นะสำหรับแอปนี้เนี่ยก็เป็นแอปที่เล่นง่ายๆนะครับแล้วก็กดเริ่มเดินทางนะครับเพื่อรับคะแนนตัวนี้เนี่ยได้คะแนนสูงสุดวันละ100คะแนนต่อวันนะครับ1กิโลเท่ากับ1คะแนนนะก็ประมาณนี้ ในส่วนของแต่ละวันของผมก็ ได้วันละ100คะแนนนะครับแล้วก็ดูโฆษณาอีก5วิ รับอีก20คะแนนนะครับก็ประมาณนี้ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยมันจะบอกวันที่นะครับเนี่ยวันที่15 14คะแนนก็ได้วันละ100กว่านะครับ120นะครับของผม13แล้วก็12โอเคในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ จะมาบอกวิธีการเวลาเราเจอปัญหา เช่นคะแนนมัน ลดเยอะเกินไปหรือว่า เจอปัญหาถอนเงินแล้วมันเขาเรียกว่าอะไร ถอนเงินแล้วเงินไม่เข้านะครับให้แจ้งตรงไหน ก็มารูปตรงคนตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะมันอัปเดตใหม่แล้วสามารถกดแจ้งได้นะครับก็ ติดต่อนะครับก็ติดต่อแจ้งปัญหาตัวนี้เนี่ยจะลิงก์เข้าเพจเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แต่ก่อนที่ผมแจ้งนะเคยแจ้งไปปีก่อนนะครับอันนี้ผมเคยแจ้งไป2ครั้ง คนติดตามอยู่ที่ 1,000 กว่านะครับ1,100 1,245 นะครับสำหรับ ตัวเพจนะก็มีประมาณนี้ แล้วก็กด ส่งเมสเสจไปนะครับ แจ้งตัวนี้เนี่ยเขาก็ตอบเร็วนะ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมเคยแจ้งไป ล่าสุด24โอ้โห24 มิถุนาแล้วก็14 พฤษภาคมนะครับที่ผมแจ้งไปอันนี้ผมเคยแจ้งไป2รอบนะครับแล้วก็ทำไป2คลิปละ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะแยกเป็นต่างหาก วิธีการแจ้งนะครับ ก็ถามไปนะครับอันนี้ส่งไปของผมมันเคยเจอปัญหาแบบ คะแนนผมติดลบไป 8,000 นะครับ คือเนี่ยที่ผมเคยถอนไปแต่ก่อนเนี่ย800 เอ้ย 8,000 คะแนนถอน100 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้แต่ว่ามันขึ้นไป2อันนะ ตัวหนึ่ง ก็จะมีตัวหนึ่งสำเร็จนะครับอีกตัวหนึ่งไม่สำเร็จแต่ว่าถอนไป 8,000 คะแนนเหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้คะแนนผมมันติดลบผมก็นึกว่า ผ่านไปสักพักเนี่ยมันถึงจะแก้ปัญหาได้อันนี้ก็คือวันที่17พฤษภาคมปี64นะครับ ผมก็เลยมาแจ้งวันที่5นะก็ประมาณครึ่งเดือนคะแนนผม ตอนนั้น มันได้มา 2,000 กว่า จากติดลบ 8,000 เหลืออยู่ ติดลบ 5,742 นะครับก็ประมาณนี้ แต่ก่อนเนี่ยมันได้100คะแนนต่อวันเหมือนกันนะครับแต่ว่าดูโฆษณาซ้ำปุ๊บมันจะได้เพิ่มอีก100เป็น200นะ แต่ก่อนเนี่ยมันจะไม่มีแบบแจ้งเพจมันจะไม่โชว์นะครับอันนี้ผมได้มาพิมพ์หาเพจเองนะ ช่วงนั้นคนติดตามอยู่ที่ ของเพจ น่าจะประมาณ100กว่านะครับ ก็ประมาณนั้น อันนี้ผมก็แจ้งไปบอกว่าคะแนนติดลบไปทั้งหมดอยู่ที่ 8,000 เขาก็ให้ผม ผมแคปหน้าจอไปนะ แล้วเขาก็แก้ไขมาให้นะครับ คะแนนก็กลับมาเป็นปกติ แล้วก็ผมก็เพิ่มพวกแก้ไขใส่เสื้อผ้าเพิ่มอะไรพวกนี้ แต่ก่อนมาสั่งของได้นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีครั้งล่าสุดนะครับ ก็คือ 14 พฤษภาคมนะครับ ที่ผมแจ้งไป อันนี้ผมแจ้งไปตอน 7:36 น.นะครับ ยังเช้าๆอยู่เลย มันจะมีช่วงหนึ่งที่ กดดูโฆษณานะครับ รอบมันเพิ่มนะ เพิ่มทีละ 5 รอบนะครับ แต่ว่ามันกดเริ่มต้นไม่ได้นะครับ มันไม่นับคะแนนให้ นี่ผมดูโฆษณาจนแบบนะขึ้นมา 46 ครั้งนะครับ ก็คิดดู แล้วมันก็กดเริ่มใช้งานไม่ได้ อันนี้ที่ผมแจ้งไป ทีมงานเขาก็ตอบมาตอน 7:37 น.นะครับ ก็ห่างไป 1 นาทีนะ ก็ถือว่าเร็วมากนะครับ 7:44 น.จากที่ตอบมาใช้เวลาแค่ 7 นาทีเขาก็แก้ไขปัญหาให้นะครับ ก็เรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมเคยติดต่อคุยกับทีมงาน นะอันนี้ก็เป็นวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าใครเจอปัญหาอันนี้ก็มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ผมอยู่ว่า เจอปัญหาเงินไม่เข้าทำยังไง อันนี้ผมทำคลิปแยกให้อีกทีนึงนะครับว่า ก็แจ้งแบบนี้แหละที่ผมเคยแจ้งไปนะครับ คลิปที่ผมเคยทำมันไม่ได้บอกชื่อวิธีการแก้ไขนะ ผมก็ขออภัยด้วย คลิปนี้ผมก็เลยมาทำแยกว่าถ้าเจอปัญหาให้ทำยังไงนะครับ โอเค ในส่วนของ การแลกนะครับ คือต้องแลกแบบ7 นาฬิกาก็7 นาฬิกาตรงเป๊ะนะครับ 17 นาฬิกา 17 นาฬิกาตรงเป๊ะ คือ มันเหมือนมันมีจำกัดนะ อาจจะเป็น100รางวัล หรือว่า 200 รางวัลนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยว ค่อยถามทีมงานอีกทีหนึ่งนะ ว่าเขา รางวัลเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ ของผมก็บางวันแลกทัน บางวันแลกไม่ทันนะ แต่ว่าวันก่อนที่ผมแลกไปก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ 1 บาท มันจะมีคำสั่งโชว์แบบนี้นะครับ ก็เรียบร้อย แลกทันบางวันก็ไม่ทันนะครับ ของวันนี้เนี่ยวันที่ 15 ผมไม่ทันนะ ดูเวลาที่ผมแลกนะครับ 17 นาฬิกาเป๊ะ 17 นาฬิกา 17 นาฬิกา 17 นาฬิกา ไม่งั้นคือไม่ทัน 9 นาฬิกา 9 นาที บางทีเนี่ย ก็เลยมา 3 นาทีก็ยังทันก็ผมรีบแลกเลย ก็ประมาณนั้น ส่วนใหญ่จะเป็น เวลาตรงเป๊ะ ช่วงเช้าเนี่ยถ้า ช่วงเช้าเนี่ย นานๆจะทันทีนะ ถ้าไม่มาช่วงเย็นนะครับ 17 นาฬิกาเนี่ยเราเข้าเลย แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยคือ ผ่านไป 20 วิเนี่ยก็แทบจะหมดละ ก็ประมาณนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใคร สงสัยยังไงก็ลองติดต่อทางเพจดูนะครับ สามารถคุยแชทได้นะครับ ก็ง่ายๆนะวิธีการแจ้งปัญหานะครับ ตอนนี้มันมีติดต่อแบบง่ายๆละ ในส่วนของคำถามที่ถามบ่อยตัวนี้ก็มีนะครับ ถ้าเราสงสัยเราก็คลิกอ่านดูนะ เช่นการแลกเงินเนี่ย ใช้เวลาประมาณกี่วันนะครับ นี่เขามีคำตอบไว้เรียบร้อยนะครับ 1-3 วัน แลกเติมเงินเกิน 3 วันไม่รับเงินทำอย่างไรนะครับ อันนี้เขาก็บอกนะให้กดแจ้งนะครับเนี่ย แจ้งปุ่มปัญหา แล้วก็หมายเลขรายการนะครับ เพื่อให้ แอดมินเนี่ยแก้ไขปัญหาให้นะครับ เชิญเพื่อนเนี่ย ได้รับคะแนนสูงสุดก็คือ 300 บาท เอ้ย 300 คะแนนต่อวันนะครับ คือใส่หลายคนก็มันไม่ได้เยอะหรอก มันได้แค่300 คะแนนต่อวัน ก็ประมาณนี้นะครับ คำถามใหญ่ๆก็จะมี 5 คำถามนี่แหละ สินค้าหมดจะมาอีกไหมเนี่ย อันนี้ทีมงานก็บอกว่า ก็จะมีการตรวจสอบเติมสินค้าทุกวันนะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของรหัส รหัสกรอกเพื่อน เอ้ย รหัสกรอกเชิญเพื่อนเนี่ย กรอกครั้งแรกเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ ในส่วนของวิธีการแจ้งปัญหา เราตรงไหนไปแจ้งกับพนักงานนะครับ ก็คือจะเป็น หมายเลขการแจ้งรายการนะครับ เนี่ยเราก็คลิกมา แล้วก็กดมาตรงนี้นะครับ ไอเนี่ยรูปนาฬิกาเนี่ย มันจะมีหมายเลขอยู่นะครับ เนี่ยหมายเลขรายการ อยู่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้นะครับ เนี่ย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หมายเลขรายการ เดี๋ยวนะ มันเพิ่มมา กี่รายการวะเนี่ย ดูจากตัวนี้อ้างอิงก็ได้อยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ มี 6 หลัก โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของวิธีการแจ้งนะครับ ไปหาแอดมินนะ โอเค ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ